สะระแหน่ปีนี้ไม่สวยเลยค่ะ นี่ จะมาเก็บสะระแหน่ไปใส่ซุปมะเขือ กินกับข้าวเหนียวนะคะวันนี้ มื้อเที่ยงวันอังคาร ฝนมันตกเยอะผักมันก็ไม่ค่อยงามนะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สี่ห้ายอด นี่พอเป็นผักก็พอนะ <laughs> ที่เหลือก็เก็บไว้ให้เขาเกิด ผักไม่งามเลยเนาะ ฝนตกเยอะเกินนะไปดูผักหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง โอ้ หน่อไม้ฝรั่งนี่ต้นกำลังงามเลยนะ โอ้สวยมาก ดูสิ โอ้เดี๋ยวต้องหาเชือกมามัดไว้อีกนะ เดี๋ยวล้ม ผักเราเป็นอย่างไรบ้างมาดูก่อน โอ้ย อ๋อเดี๋ยวเอาใบพาสลีย์ไปกิน ไปกินแกล้ม ซุปหน่อไม้ ก่อนที่มันจะแก่เกินนะ ต้องเด็ดออก ใบพาสลีย์ กินไม่ทันนี่ก็แก่เนาะ ใบพาสลีย์นะคะ เปรเซโมโร นี่ แล้วแต่ภาษาบ้านไหนจะเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ถ้าภาษาอิตาเลียนนะคะ แล้วก็ เปรเซโมโรนี่ โอ้ยผักร็อกเก็ตก็กำลังงามมากเลยค่ะ ผักร็อกเก็ตก็คือรูโคลา ก็กำลังงามดูสิยอดอวบๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเก็บผักร็อกเก็ตไปด้วย นี่ อวบมาก แต่มันขม <laughs> กินได้ไม่เยอะ เอาเยอะไม่ได้ มันขมมันหิน <laughs> ผักกาดหิน ผักกาดหินฝรั่ง โอ้โหยอดยาวมากเลยทุกคน พอแล้วค่ะแค่นี้ โอ้ สลัดดิฉันก็เกิดแล้วค่ะ ดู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  ดูสลัด ผักสลัดเกิดแล้วดู มาเอาไอ้พลาสติกออกตั้งแต่วานซืนแล้วค่ะ ปลูกทีมากเลย เพราะว่ามัน เมล็ดมันเยอะ <laughs> เราไม่มีที่ปลูก ไม่อยากเก็บไว้เพราะเดี๋ยวปีหน้ามันก็ไม่เกิดแล้วเนาะ เลยหว่านลงไปหมดเลยดู โอ้นุ่นต้นหอม ต้นหอมก็เริ่มเกิดแล้วค่ะ นี่ ต้นหอม ต้นหอม